กลับเข้าสู่ช่วงเฮงเป็นหนึ่งกับซินแสเป็นหนึ่งที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของศาสตร์แห่งตัวเลข วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกับซินแสเป็นหนึ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรนะคะ วันนี้มาเจอกันในช่วงของเฮงเป็นหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ เลขในเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเลขใดจะเจอกับเรื่องที่มีโอกาสได้รับงานพิเศษและรายได้เสริมค่ะนะคะ เลขนั้นได้แก่เลขเจ็ดและเลขแปดค่ะนะคะ เพราะเลขเจ็ดเป็นเลขที่ไม่ขาดทุนนะคะ เลขแปดคือเลขแห่งการเงินที่ดี ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาตลอดทั้งเดือนมีโอกาสค่ะได้รับงานพิเศษและรายได้เสริมค่ะ เพราะเลขเจ็ดเลขแปดนะคะเป็นเลขที่มีพุทธคุณที่ดีค่ะ เลขเจ็ดนะคะคือเลขแห่งการไม่ขาดทุนค่ะ ใครมีเลขเจ็ดนะคะครอบครองในเบอร์โทรศัพท์ก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีการเงินที่ดีและที่สำคัญค่ะทำธุรกิจการค้าถือว่าดี ส่วนเลขแปดเป็นเลขแห่งการเงินที่ดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อเจ็ดกับแปดมาเจอกันนะคะเป็นเลขที่ดีค่ะนะคะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตลอดทั้งเดือนจะมีโอกาสที่ได้เจอเจองานพิเศษรายได้เสริม หลายๆคนค่ะกำลังมองหางานที่ดีกำลังมองหาโอกาสที่ดี มองหาสิ่งต่างที่ดีเหมาะแล้วค่ะสำหรับคนที่มีครอบครองเลขสองตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์คือเจ็ดและแปดจะเจอโอกาสในเรื่องของงานพิเศษและเงินพิเศษรายได้เสริมค่ะ และศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ